เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ FC แม่รถทุกผู้ทุกคนขออนุญาตเปิดคลิปก่อนนะคะ ด้านหลัง หิวข้าวค่ะ หิวข้าวแห้ง ไปได้อันเนื้อย่างไหมคะเนี่ยเนื้อย่างอะเนื้อย่างเสียบไม้ ไปได้เนื้อย่างมา เดี๋ยวเด้อค่ะ ทุกคนรถขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดี200คนดูเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ มาค่ะมาที่นี่กินได้ ฝั่งนี้คนก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณใจรัวๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ข้าวเหนียวติดมือข้าวเหนียวติดมือหนึ่งกระสอบ กระสอบใหญ่เลยเด้มื้อนี้ข้าวเหนียวแหมตำถั่วค่ะมื้อนี้ได้ตำบักถั่วนะคะตำถั่ว Hi Hello ค่ะ Hello friend ค่ะ คอมเมนต์ like and share นะคะ ข้าวเหนียวติดมือ เหนียวคัก <laughs> มาค่ะมาที่นี่ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรดค่ะตำถั่วนะคะตำบักถั่วอุ้ยคือเหนียวแท้ทุกคน มาเด้อค่ะ มากินแซ่บๆน้องกันตำเองแซ่บเองนะคะ วันนี้ตำเองค่ะ ช่วงนี้แม่ค่ะกลับบ้าน ก็เลยต้องตำเอง แซ่บมาก แล้วก็ต้นอ่อนผักบุ้ง ต้นอ่อนผักบุ้งพ่อบ้านปลูกคือเก่าพ่อบ้านปลูกมาโรยกิน <laughs> แซ่บมาแล้วค่ะแซ่บมากแซ่บตัวตำเองเนาะผงชูรสนั่นผงชูรสใส่ผงชูรสกระสอบหนึ่งเนื้อย่าง เนื้อติดไม้ติดไม้เนื้อติดมัน เนื้อย่างเสียบไม้ ซื้อมา จากตลาดนัด ไม้ละ10 บาท แซ่บเนาะ จะได้ไม่ได้กินร้อนๆ เพื่อสิได้กินมันกะเย็นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไปอุ่นเอา มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ พี่น้องพากันได้หยังกินเนาะ มาเด้อ ข้าวเหนียวติดมือ ติดคักติดเนี่ย เอาน้ำมันทามือกัน ผู้เฒ่าเขาเจ้าพาเฮ็ด มือทาน้ำมัน มันก็สิบ่ติด มันก็อีหลีอยู่เด้ มันก็จริงๆนะ แซ่บ ผักคือเป็นสีเหลืองๆ ใส่น้ำปูหลายไปหน่อย แหล่แฮงครับ เมนูยังไง เมนูง่ายๆ แต่แซ่บนะคะ กินมาด้วยค่ะ กินยังไงก็แซ่บหรอก กินเพื่ออยู่ เนาะ เพราะว่า กินให้อิ่ม กินก็ยังก็ได้หรอก กินให้มันอิ่มพอ มันมักตำ โอ้ย มือคือสั่นแท้ เอฟซีทำมา บ่แม่นมือสั่นหิวข้าวเด้ มือสั่นบ่ได้ถอนมาซั่น บ่ได้แก้คาวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เจ้าก็เว้าไปเนาะ โลกก็บ่แม่นคนติดปานนั้น <laughs> อ่านคอมเมนต์เพิ่นแล้วก็อยากหัวอยู่เด้อ บ่แม่นมือสั่นหิวเด้อครับว่าซั่น มือสั่นอั่นบ่ได้แก้ว่าซั่นเพิ่นว่า หือหาเว้า <laughs> ถามว่ากินได้กินได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับว่าติด ไม่ได้ติด อืม อืม เบิดรสล่ะอันต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ย อืม มะเขือเทศ แล้วบ่ใครอันนั้น อืมน่ะ เพิ่นมีแบบ ราดน้ำจิ้มด้วยเด้ น่ะ มีแบบราดน้ำจิ้มนำ ส่วนตัวบ่ค่อยมัก เพราะว่า น้ำจิ้มถ้าเจ้ามันออกมันหวานนะ แล้วบ่ค่อยมักหวาน ไม่ชอบหวานแล้วก็ไม่ชอบเปรี้ยว หวานผงชูรสกินได้อยู่ แซ่บ เนื้อย่างร้านนี้ขายดีดี อยู่ตลาดนัดนะ ย่างว่าซั่น ขายดีแฮง เป็นแบบ วัยรุ่นขายนะ วัยรุ่นสร้างตัว ของแท้เลย เดี๋ยว FC สิแล่นหนีจาก กัดเนื้อบ่ออก มันติดไม้ กินไปเว้าไปนะคะทุกคน ประเพณีอีสานเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ กินไปด้วย คุยไปด้วย บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะบ่มัก แต่ว่าเดิมจริงๆ เลยอะ คนอีสานเวลากินข้าวสิมานั่งกินซุมกันนะคะ กินโฮมกัน แล้วก็นั่งกินข้าวไปนำ คุยกันไปนำ ช่วงตอนเที่ยงจั่งซี้นะ ม่วนจ้ะ นั่งคุยกัน จะคุยกันหรือเว้าพื้นกันดอกว่าติ <laughs> มันก็อยู่ในแพ็กเกจนั่นล่ะค่ะ <laughs> มันค่อยม่วน มันค่อยกินข้าวแซ่บ กินข้าวเที่ยงรวมกัน กินแค่ข้าวกับตำบักหุ่งก็ได้ ก็แซ่บแล้วเด้ เมนูตำ กินจั่งใดก็บ่เบื่อ ส่วนตัวรสน่ะ มักแฮงตำค่ะ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำบักแตง มักที่สุดมันตำบักหุ่ง แซ่บ ต้องสิเป็นตำ เราชอบตำแบบบ้านๆ เด้ มันก็แซ่บเนาะ ไม่ใช่หรอก ประหยัดไม่อยากลงทุนพะนะวะ ผู้ว่าก็ได้ บ่ลงทุนจั่งใดเนาะ เว้าอีกแล้ว มันเป็นเงินสิซื้อกิน บ่มีสปอนเซอร์เข้าหาพะนะเขาว่า สปอนเซอร์ก็คือเราเองนี่แหละ เพราะว่าเราบ่ได้รับรีวิวอะไรเนาะ เราบ่ได้รับรีวิวอิหยังเนาะ มันก็สิบ่มีเมนูอลังหั้นเด้อ ไม่ได้รีวิวอะไร ก็เลยกินอยู่แต่อาหารประจำช่องตัวเอง ช่องที่เขาเจ้ารับรีวิว เขาเจ้าก็ได้กินของที่เพิ่นรีวิวหั่นตั่วเนาะ เราไม่ได้รีวิวอะไร เราคอนเทนต์บ้านๆ คอนเทนต์บ้านๆ เมนูง่ายๆ ชีวิตประจำวันเราก็กินจั่งซี้ค่ะ กินง่ายๆ กินง่ายๆ ความแม่นน่ะ ถ้าบ่มีตำบัก บ่มี บ่ได้ถ่ายคลิปอะ ก็กินแต่ข้าวกับตำบักถั่วก็แซ่บแล้วเด้ กินแต่ข้าวกับตำบักถั่ว บ่ต้องซื้อมันเนื้อมากินกับก็ได้เลย ปลาขาวแห้งค่ะ กินกับ ปิ้งกินกับ แซ่บแซ่บ สมัยอยู่บ้านบ่อยากกินเด้อค่ะ เมนูจั่งซี้ เป็นบ่ ผู้ใดมาเฮ็ดงานไกลบ้าน อยู่กรุงเทพฯ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ สมัยอยู่บ้านน่ะ คือหมู่เจ้าเป็นคือรถบ่ จั่งซี้ เรามักกินอยู่แล้ว จั่งแกงหน่อไม้ แกงเห็ด เราเบื่อไง ปิ้งปลาขาวไปซั่น เราเบื่อ เราบ่ค่อยอยากกิน ป่นบักเขือ เราได้กินดู๋ เราก็สิบ่อยากกิน บัดพอมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ อยู่ไกลบ้าน อยากกินแต่เมนูบ้านๆ อยากกินแต่เมนูอาหารอีสานเจ้าของ บ้านเจ้าของ แพงก็ซื้อกิน มันก็สิเป็นแนวนั้น แซ่บ พอละ สวัสดีหนึ่งคนดูนะคะ สวัสดีเด้อค่ะ เอฟซี แม่รถ ผู้ใดเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้หนูแหน่เด้อ เมื่อกี้ถ่ายคลิปไปนำค่ะ ผู้ใดเบิ่งแน่เนี่ย ผู้ใดเบิ่งอยู่คะเนี่ย คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ ทักทายพูดคุยได้นะคะ ทักทายพูดคุยได้เด้อค่ะ เดินกลับมา เมื่อกี้อะ live สด อีกช่องหนึ่งแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำ บ่ได้คุยนำ มันเป็นหยังเด้อ อัดคลิปไปนำไหมคะทุกคน สวัสดีคนที่เข้ามารับชม live สดแล้วก็ที่มารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ของเฮียเนาะ ตำบักถั่วหยังคือน้ำแหล่แท้บัดนี้ ตำใส่น้ำปู มันก็เลยเป็นสีแร่ๆ ใส่น้ำปูหลายไปโพด มันต้องใส่แค่ปลายช้อน อันนี้ใส่ปลายหนักไปหน่อย ผู้ใดแน่เนาะอันนี้เบิ่งเนี่ย บ่มีคนเบิ่งก็ไลฟ์ไปนี่แหล้วเนาะ ไลฟ์ไปเถอะ ไม่มีคนดูก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นก็มาพ้อย้อนหลังเนาะ แม่นบ่คะ สวัสดีสองคนดูนะคะ <laughs> คนคือเบิ่งหลายแท้ ช่องนี้คนดู อู้ สวัสดีสามคนดูค่ะ 300 ล้านดวงใจ กินข้าวเบิดถุงได้ไหม กินเพลินเนาะ กินหันปิ้งซี้นไหม ปิ้งซี้นเสียบไม้กับตำถั่ว แซ่บเสย เบิดแล้วล่ะค่ะ มาเด้อ ผู้ใดมาได้กินข้าว มาจ้ำน้ำตำบักถั่วนำกัน ขึ้นไลฟ์สองหลังเลยนะวันนี้ ขึ้นพร้อมกันเลย ข้าวเหี่ยปาก คอมเมนต์ทักทายพูดคุยได้เด้อค่ะ เบิดอะ